อันนี้ เหมือนเดิม แนวทางมวยวัดต่อ อันนี้ส่งมาซ่อมแจ้งว่าใส่อาวุธละพังอันนี้ พังตั้งแต่494เลยนะนี่ใส่4แปดมาแล้ว เดี๋ยวคนอื่นจะใส่ก็ต้องดูความถี่ ของเจ้า494ก่อน ขาเกตก่อนนะอ่ะออนไฟฟึบ รอเขียวมาอ่ะเขียวแล้ว ความถี่ที่ขาเกตต้องมี นะ อ่ะ ได้ความถี่ออกแล้วนะ 16 17K ประมาณนี้นะวัดมาแล้วทุกขานะเราค่อยใส่ภาคไฟเข้าไปนะเดี๋ยวจะใส่ภาคไฟ ภาคไฟเสร็จแล้วนะตัวนี้ นะตีเสียหายด้วยนะแล้วก็พวกนี้ ชุดนิ้วมันนะแล้วก็ไดโอด ตอนนี้ไฟออกมาแล้วนะ ออกไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องวัดหาตัวเสียต่อไป นะ ว่าเขาเป็นอะไรบ้างนะ เครื่องออนแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ว่า ไฟเลี้ยงต่างๆนะครบไหมนะ ดูก่อนนะ ไฟบวก นะไฟบวกมีนะ มุมกล้องเห็นไหม จับนี่ไว้ก่อน ไฟบวกมีนะ ไฟบวกเลี้ยงพุทธมีไฟลบมีไหม คือกล้องอาจจะไม่ชัดอ่ะ ไฟลบมี นะ ไฟย่อย5โวลต์เลี้ยงออปโต้มีไหมเอ่ย ตัวนี้มีเข้า12ออก5มี ตัวนี้เลี้ยงแผงได้ มีไฟลบมีไฟบวกมี ชุดนี้มีชุดตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้ ตัวนี้เข้า12ออก5ไม่มีนะ ไฟหายไป1จุดนะ ต่อไปขาหนึ่ง อินพุตขาหนึ่งต้องส่วนโวลต์นะที่บอกไฟมาไหม ตัวนี้ไม่มีแล้ว ไฟหายไปจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะคีบสัตว์ตะโคบก่อนนะ อินพุตไม่มีมาเดี๋ยวหาขั้วใส่ให้ก่อนนะ เตรียมเครื่องมือไว้แล้วนะอ่ะออนเครื่องมานะ อ่ะวัดดูลุกขึ้นสิฝั่งนี้ไม่มี นะ อีกฝั่งหนึ่ง มีแล้วนะ ฝั่งนี้ที่มีเพราะว่าไอ้5โวลต์นี่มันยังพังอยู่นะแรงไฟอื่นครบแล้วเดี๋ยวเปลี่ยน 805 ก่อนนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนไอ้7875นี่กันไปนะแล้วก็เจอนี่ กับไอ้สองทีนี้หลังแตกเลยนะในกล้องอาจจะไม่เห็น เล็บเห็นเขียน แบบนี้ไม่เหลือแน่นอนนะ ตัวนี้ก็เสียหายไปเยอะนะ เสียตั้งแต่ภาคไฟไอซีนี่ก็เสียไปทั่วนะแล้วก็น้ำมัน เป็นคราบสกปรกมาไม่รู้คราบน้ำยาฉีดมานี่ก็ ล้างด้วยเป็ดแล้วก็แฟบมา ใช้อื่นก็จะกัด พวกสีต่างๆออกหมดตัวนี้ก็เกลี้ยงหมดแล้วนะ การที่ให้ชิ้นงานสกปรกเนี่ย มันเป็นเมือกไปแล้วบางทีความถี่มันโดดหักกันได้พาพังไปทั่วนะ นี่ก็จะฝึกซ้อมฝึกอะไรก็ ทำชิ้นงานให้ดีหน่อยอย่าให้ชิ้นงานมันเละ นะ มันก็ถือว่า ช้ำพอสมควรละนะ เป็นแนวทางไกด์ไลน์มวยวัดบ้านๆนะ อย่าถามเยอะตอบไม่ถูกไม่ต้องโทรมาถาม ตอบไปได้ ถ้าซ่อมซ่อมให้ได้นะ เรียนฟรีมีสอนให้ได้สอนให้ทำได้ หนังสือมีขายนะ ถ้าถามอะไรเสียไม่รู้ ในช่วงนี้ผมจะถอยนี่ก่อน มันถนัดดิมองนี้ไม่ค่อย ตอนนี้เปลี่ยน ไฟ5โวลต์แล้วเดี๋ยววัดดูแรงไฟนะดูในนี้นะ ผมก็มองเห็นไหมเหยียบสูงนิดนึงอาจจะไม่ชัดหน่อยนะไม่เป็นไร นะทางเข้า วัด เข้า12ออกไฟไม่ได้ออนเลยออนไฟที่ ลืมไป เข้า12ออก5โวลต์มีแล้วนะ มารอที่ขา8ของ N137 โอเค มาแล้วหนึ่งขั้นตอนต่อไป วัดก่อนกันพลาดฝั่งโน้นมีลูกปืนออกไหมมีอยู่ฝั่งนี้ ไม่มีนี่ นะออกจากแผงได้มา มีสองฝั่งมีปกติเข้าขา2นะทางเข้ามีเนี่ยเข้าขา2จากแผงได้สองข้างเนี่ยมีอยู่นะฝั่งนู้นเขามีปกติฝั่งนี้เข้าขา2สองออกขา6นะ ไม่มีออกนะเดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้อีก เสียไปทั่วเลยนะเสียแต่พาไฟมานะเสียตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ อ่ะออโต้เปลี่ยนไปแล้วนะ on ไฟ ดูสิ on แล้วดูที่ขาเก็ตหน่อยไหม หน้าจอยังไม่มีมาอีก ดูทางเข้าที่ เข้าขาสองเข้าสองโอเค เห็นอยู่เข้าสองมีออกหก ออกจากออกโต้แล้วนะก็เลยได้อีกนะ ได้เปลี่ยนไปแล้วนะเดี๋ยวเปลี่ยนอีกนะ คู่นี้ที่ได้ถอดออกแล้วนะเดี๋ยวจะใส่ได้นะ ทำไมได้จึงพังอีกนะ เห็นมีไดโอดอยู่ตัวตรงนี้ ก็เลยปลดออกไปแล้วลองวัดดูช็อตหรือเปล่า ขึ้นสุด ขึ้นสุดอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวตรงนี้ อันนี้ เขาเรียกว่าพังไปช่วยจริงๆนะ ไม่เป็นไรซ่อมไป มีที่ซ่อมไป เดี๋ยวเราเปลี่ยนออก ลองวัดไฟดูวัดกับพี่ดูนะจัดไฟแล้ว มาแล้วนะ หลังจากเปลี่ยนไดสองครั้งเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยน opto เข้าไปฝั่งปกติ อัดไปได้ใส่ output เข้าไป ตอนนี้เดี๋ยวเรา test อันนี้ดูนะใส่เฟสแล้ว on ได้ไหม on ได้ดูรูปคลื่น มีรูปคลื่นรบกวนออกมายึกยักยักเต็มหมดเลยนะ อันนี้ เดี๋ยวเราต้องแยกว่ามันเป็นฝั่ง ทาง output ออกไปแล้วหรือว่าเป็นฝั่งทาง in นะโดยจำ input เนี่ย1 2ถึงกันก่อนนะ แล้ว on ไฟปึ๊บ ทดสอบง่ายๆนะรูปคลื่นนะออกมาเรียมเป๊ะเลยนะ ตอนนี้ก็รู้แล้วไปก็คือส่วนนี้ นะปัญหาเราจะมาจากเอาโซนิกเข้าไปฉีดทำให้ volume ขาดหมดนะ เกิดการรบกวนเข้าไปนะเห็นไหมอย่าหาทำนะเห็นเนี่ยฉีดเป็นพังไปทั่วเลยเครื่องนี้นะพังเยอะจริงๆนะ เพราะความหวังดีทำผิดวิธีเลยเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวต้องเอา volume มาเปลี่ยนก่อน ฝั่งนี้ นี่เราถอดออกมาแล้วนะ volume เดี๋ยวเปลี่ยนใส่ให้ใหม่ นะ หลังจากเปลี่ยน volume แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูลูกคลื่นกันใหม่ว่าจะเกิดแบบไหนนะ ลอง on ดูปึ๊บ ออกมาสี่เหลี่ยม สวยงามแล้วนะรายการรบกวนแล้ว ดูแตะดู นี่ก็รอใส่ครบอย่างเดียวนะ จุดเสียถอดออกไปอยู่นี่ นะ ทีนี้ก็อย่าหาอะไรไปฉีดมันนะ จะเพิ่มอาการทันที ใส่พูดเรียบร้อยแล้ว <coughs> นะ ออนไฟเดี๋ยวลุกขึ้น ออกมาแล้วนะลองเปิดเสียงดู โอ้ย พอดีหนูเสียบคอมไว้มือไปโดนอินพุตนะ ตอนนี้ก็เป็นการ ซ่อมเสร็จสิ้นแนวทางซ่อมแอมตัวนี้แล้วนะ ก็ภาคไฟเสีย IC เสียนะไม่รู้ไปอะไรเสียมาไม่รู้ไดโอดก็พัง เฟส output พังทั้งหมด ได output พัง opto พังนะ volume พัง <laughs> pin ขาด pin ผุหมดนะ input มีก็ทำให้แล้วนะก็เป็นแนวทาง guideline งานซ่อมนะแนวทางวัดบ้านๆนะ ส่วนหนึ่งไว้ลูกค้าดูอีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้คนศึกษานั่นดูนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปอันต่อไปนะวันนี้ก็จบไปเท่านี้ก่อน